สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
ท้าวหิรันพนาสูรหรือท้าวหิรันฮู เป็นยักษ์ดีและมีระดับที่ได้รับบัญชาจากท่านท้าวเวสสุวรรณให้มาสิงสถิตอยู่ในราวป่าดงดิบที่เต็มไปด้วยเหล่าอมนุษย์มีภูตผีปีศาจและสัตว์ป่าที่ร้ายกาจ เพื่อไม่ให้มาทำร้ายมนุษย์ที่ตั้งในสัมมาปฏิบัติหากหลงทางหรือเดินทางผ่านมา มีเรื่องเล่าว่าเมื่อครั้งในหลวงรัชกาลที่หกขณะที่ยังดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามมงกุฎราชกุมาร องค์รัชทายาทของในหลวงรัชกาลที่ห้า ครั้งหนึ่งพระองค์เสด็จประพาสป่าแถวเมืองอุตรดิตถ์ ในเวลาบรรทมท้าวหิรันพนาสูรได้ปรากฏกายขึ้นในพระสุบินหรือความฝัน ว่าตนเป็นอสูรชาวป่ารักษาในเขตป่าแห่งนี้มีความเลื่อมใสในสัมมาปฏิบัติของพระองค์ ใคร่ขอติดตามอารักขาให้พระองค์และข้าราชบริพารให้พ้นจากอันตรายต่างๆสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมหมอแมนธวัชชัยธีรบัญชาสกุลกับคืนเล่าผีรายการที่นำสิ่งลี้ลับนะฮะมาตีแผ่หรือมาเล่าสู่กันฟังนะฮะในรูปแบบของรายการนะที่ คนสนใจว่าสิ่งลี้ลับนั้นจะมีอยู่จริงหรือไม่นะครับ จะมีจริงหรือไม่ เรามาฟังเรื่องราวของพี่เต่าเชิญยิ้มกันดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นประสบการณ์ตรง สวัสดีครับพี่เต่า
สวัสดีคร
คัรับ
บ นิ้วทิ่มตาเอาฉันหน่อยเอาหนึ่งหา สวัสดีครับพี่แมนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้
ไม่เจอครับ
จะมาเล่าเรื่องอะไรนะเดี๋ยว
อืมโรงแรมผีฉิง
อ๋อโรงแรมผีสิง
อ่าถ้าเล่าจริงๆก็โรงแรมผีสิงไอ้ที่ว่าผีฉิงนี่เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
อืม อ่าอ่าอ่า
ชอเฉือพูดไม่ชัดไง
อ่า
เมื่อก่อนพูดสอเสือได้เดี๋ยวนี้พูดชอเฉือไม่ได้แปลก
คือถึงต่อให้พี่มีมุกตลกยังไงก็แล้วแต่
ครับ ครับผม
นะครับผมตรงเนี้ย ในสมองผมมันจะตัดออกเลย
อ๋อตรงนี้
นะจะตัดออกเลย
เชนเชอร์ห้ามมุกเลย
อ่าเซ็นเซอร์เลยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ห้ามพูดคือหมายถึงผมดูเรื่องราวที่พี่ที่พี่มา
ครับผม ครับครับ เรื่องเกี่ยวกับลี้ลับ
อ่าลี้ลับ
สิ่งลี้ลับสิ่งลี้ลับ
สิ่งที่พี่เจอเนี่ยจริงหรือไม่จริงเนี่ยเพราะว่าผมมีมีวิธีการตัดสิน
จ้ะ อ่า ครับผม
นะครับ เพราะมันมีจากตำราด้วยจากประสบการณ์โดยตรงของตัวเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมุกอ่าหลอก
ใช่ใช่ แล้วคน
ให้ผมตลกหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ไม่ตลกด้วย
มามาบดบังอะไรผมไม่ได้นะมาเล่าดีกว่าเล่าเรื่องเรื่องประสบการณ์ตรงดีกว่านะครับ
ครับผม ครับผมเข้าเรื่องดีกว่า ครับ
โดยมากเนี่ยนะครับเราเป็นศิลปินนักร้องนักแสดงนะครับ
จ้ะ
ก็มักจะต้องเดินทาง
เดินทางจริงครับ
ไปไปพักอ้างแรมในที่ต่างๆโดยมากก็จะ
ถูกต้อง
อ่าเจอผมว่านะผมเชื่อนะว่าเจอไว้กระทั่งตัวผมเองก็เจอ
อืม เจอ ผมว่าเจอทุกคนนะ
สำหรับเรื่องราวพี่เออใช่ผมก็เชื่ออย่างนั้น
อ่า
นะฮะเพราะว่าที่เราอยู่ในวงการนี้นะครับก็ได้ยินหลายท่านพูด
ใช่ครับ อืม
ว่าเจอที่นั่นที่นี่อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
พอเราพอเขาเล่าเล่าแล้วก็เออมันก็น่าจะเอามาแชร์กันนะให้ท่านผู้ชมได้ฟัง
ดีครับผม แชร์สู่กันฟัง
ก็สนุกก็มีน่ากลัวมากๆก็มีนะครับสำหรับของพี่เรื่องของพี่นี่เป็นยังไงครับ
ถูกต้องครับผม อืมผมว่าเรื่องผมนี่มัน จริงไม่จริงไม่รู้ที่โบราณพูดอย่าไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่แต่ผมว่าคิดว่าเรื่องจริงนะ อ่าผมไปเล่นที่โคราช อ่าโคราชอ่าผิดนะกันนะนครราชสีมา เอ้ยโคราชดีกว่า มันมันมันสองจังหวัดนะมันไม่ใช่จังหวัดเดียวนะถ้าโคราชจะเลยไปหน่อยถ้านครราชสีมาเลยมานิดนึง
อืม
ครับเอ้ยไม่จังหวัดเดียวนี่นะ
<laughs>
<laughs> อันนี้มุกแย่มุก
โมกอีกแล้วแต่อ่าโอเค
ตลกก็จะอดมุกไม่ได้ไปเล่นที่โคราชแล้วกัน
อ่า
สมัยก่อนเขาเรียกเมืองโคราช
อ่า
เมืองยะโมเนาะ
ครับ
ไปเล่นแต่ผมไม่เอ่ยชื่อโรงแรมแล้วกันมันจะดูกระไรอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวคนไปพักเดี๋ยวก็ฟ้องได้
ในตัวในตัวในตัวเมืองเลยป่ะ
ในตัวเมืองเลยครับเอ้ยไม่ใช่ตัวเมืองมันจะเหมือนออกเลยตัวเมืองไปหน่อย เหมือนแถวไม่เอ่ยอ่ะจะเอ่ยสีคิ้วจอหอมันมีหนองจบกมันมีโอ้โหเยอะเลยเมืองโคราชนะ
อ้าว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 
อ่าแล้วก็มีสามโคกไอ้สามโคกมาทุมนี่หว่าอ่าสามโคกใช่
อืม นะไม่อันนี้ไม่เกี่ยวละอันนี้ไม่เกี่ยวอ่าอ่าอ่า
ไอ้เกี่ยวนะจะเข้ามุกไง
อ่าครับ
ครับผมในเรื่องมันก็เป็นเงี้ยครับ
อ่า พอไปไป
อ๋ออ๋ออ๋อยังยังไม่ได้เล่าเหรอ
เอายังไม่ได้รับ ไปที่นครราชสีมา
ครับผม
ครับแล้วก็ไปเช่าอ่าไปพักอยู่โรงแรม
พักโรงแรมหนึ่ง
แห่งแห่งหนึ่ง
มาแห่งหนึ่งแต่ไม่เอ่ยชื่อเนาะเพราะว่า
ไม่ไม่ได้อยู่ในอยู่ในเขตตัวเมือง
มันเลยเลยมันจะออกแบบเหมือนออกชานเมืองหน่อย
อื
ชานเมืองนิดๆอ่ะอ่ามันก็ถือว่าใช้โรงแรมนี้ก็จะน่ากลัวเหมือนกันนะ
มอ่าอ่าครับ เหรอ
พอเข้าผมว่าใช้โรงแรมไม่ใช่ห้าดาวอ่ะเอ่อถ้าห้าดาวก็ต้องเป็นไก่ย่างโฆษณาให้เขาอีกไม่เอาไม่เอาไม่พูดถึงไม่พูดถึง
อืม ครับ
นั่นแหละโรงแรมกี่ดาวก็ช่างแต่เข้าไปบรรยากาศน่ากลัวไปถึงตอนกลางวัน
ครับ อืม
ประมาณสี่โมงสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นนะครับ
อ่า
ไปถึงปุ๊บก็เห็นโรงแรม ก็ดูเก่าๆมันก็ไม่มีอะไร พอเราเล่นคืนเดียวกลับ เราไม่คิดอะไรอยู่แล้วตลกไม่ใช่ไปคนเดียว
โอ้ใช่ใช่ใช่
ไปทั้งทีมกี่คนกี่ชีวิตนะ โอ้โหสิบเกือบยี่สิบชีวิตนะไปสิบกว่าชีวิตอ่ะฮะ
เรา เพราะเราไปแป๊บเดียว
หาไปเล่น
เราก็จะ play safe หลายๆอย่างอืม
อ่ะสมมติเล่นเล่นสองรอบอ่ะเล่นสามทุ่มรอบหนึ่ง
อืม
อ่ะเที่ยงคืนรอบหนึ่งเขาเรียกเล่นสองรอบอะไรเงี้ย
เอากลับ
อ่ะเล่นเสร็จแล้วก็พอเที่ยงคืนเสร็จแล้วก็กลับแค่นั้นเองไม่มีอะไร อ่าพอไปถึงปุ๊บ อ่า เอาของเก็บในห้องก็เดินขึ้นไป เดินขึ้นไปทุกคนเดินขึ้นไปพร้อมกันหมดทั้งทีมห้องใครห้องมันไปหยิบอ่าไปหน้าเคาน์เตอร์ เนี่ยอ่าหมายเลขอะไรไปอยู่ห้องเบอร์อะไรเงี้ยเดินบางคนอยู่ชั้นสามบางคนชั้นสี่อะไรเงี้ย แต่โรงแรมก็ไม่เล็กนะมีสี่ชั้นสามสี่ชั้นเนี่ยผมจำไม่ได้แต่ผมอยู่ชั้นสอง
อืม
ชั้นแรกเดินขึ้นไปปุ๊บทิ้งโค้งปุ๊บเป็นหัวหน้าไงเต่าเชิญยิ้มห้องหรูหน่อย อ่าเขาจะแบบเอ้ยสำหรับห้องเต่านะอ่าสมมติพี่โน้ตเชิญยิ้มไปจะห้องหัวหน้าต้องดูดีหน่อยอะไรเงี้ยเปรียบเทียบอะ หัวหน้าห้องดีหน่อย ไม่ต้องขึ้นชั้นสูง <laughs> เมื่อโรงแรมนี้ไม่มีลิฟต์ ไม่เอ่ยชื่อโรงแรมแล้วกันไม่มีลิฟต์แปลก ก็โรงแรมเก่าจริงก็ไม่มีลิฟต์นะใช้เดินขึ้นเดินลงนะ เออเดินขึ้นเดินลงมันมันเหมือนคล้ายๆโรงแรม สมัยก่อนนะเนาะเขาก็มีคนพักอะไรเงี้ยผมเดินขึ้นไปชั้นสองระหว่างเดินขึ้นไปทิ้งโค้งปุ๊บได้กลิ่นธูปแล้ว กลิ่นธูปลอยมาปุ๊บแล้วก็ ไม่คิดอะไรคิดว่า ตกเย็นคนไหว้พระธรรมดาไหว้พระไหว้เจ้า
ฝ่ายพระภูมิอะไร
อ่าแต่ผมไม่ได้คิดถึงพระภูมิผมคิดว่าชาวบ้านเขาไหว้กันธรรมดากลิ่นโรยเข้ามา
รอบๆเนี่ยใช่ไหม อ๋อ
อ่าแต่ผมไม่ได้คิดถึงพระภูมิเลยนะ เอออย่างอย่างพี่แมนพูดถูกทำไมแล้วไม่
พระภูมิในโรงแรมอะไรเงี้ย
เออทำไมแล้วไม่คิดถึงพระภูมิอาจจะมาตั้งบนโรงแรม <laughs> ไม่มีเออจริงผมได้กลิ่นธูปจริงแต่ผมก็คิดว่าชาวบ้านจุดผมมองจุดนั้น
ครับ
ก็เก็บเสื้อผ้ากันเอาเอาเข้าของกระโปรงกระเป๋าไว้ในห้องเสร็จปุ๊บ ก็ประมาณหกโมงกว่า เริ่มมืด ลงไปกินข้าวเขามีข้าวจัด เลี้ยงให้พวกตลกนะกินกัน
ครับ
<coughs> พอลงไปกิน กินกันปกติกับครอบครัวกินกันทีมงานก็กินกิน เดินขึ้นบันได ปุ๊บผมได้กลิ่นธูปอีกอะ ได้กลิ่นธูปอีกนะก็เดินขึ้นไปแล้วก็แฟนผมก็เข้าห้องกับน้องสาวอยู่ในห้องแล้วผมก็เอ้า ลืมนัดมุกกันมุกนี้ ว่าจะเล่นมุกอะไรมันตลกเขาจะมีนัดมุกนะเล่นลอยลอยก็คือแต่งตัวธรรมดา
ครับ
งานตีหัวกันเล่นชุดจะแต่งตัวลิเกร้องลำเล่นศึกหน้านางเฮ้ยเดี๋ยวเล่นมุกนี้กันนะเอ้ยลืมนัดมุก ก็ลงไปข้างล่างเพราะทีมงานยังอยู่ แล้วก็กะให้ผู้จัดการเราโทรเรียกเนี่ยในโรงแรมโทรเรียกพอเดินลงไปปุ๊บ ปุ๊บเอาทีมงานหายหมดเลยเอาขึ้นแล้วอ่าไม่เป็นไร แล้วก็กลับมาโทรศัพท์ก็ได้เงี้ยโทรศัพท์แล้วก็เดี๋ยวนัดเจอข้างล่างใหม่
ฮะ
ตอนนี้เดินขึ้นมาอีกเที่ยวหนึ่งเจอผู้หญิงคนหนึ่ง เจอผู้หญิงคนหนึ่งนะเดินธรรมดาแต่ไม่ได้แต่งชุดนอนอย่างที่เล่าตอนแรกเรื่องนั้นนะ ที่วิญญาณข้างถนนไม่ใช่แต่งชุดธรรมดาชุดนอน อ่าเสื้อแขนยาวกางเกง แต่เดินไม่ได้ผมปิดหน้าเดินปกติเดินสวนกันอย่างเงี้ย ปุ๊บผมโทษนะ ใช้คำว่า เหมือนเอ๊ะน่ารักนะ ผู้ชายอะนะ <laughs> เจ้าชู้หน่อยสวนกัน ปุ๊บแล้วหันมองเอาหายไปแล้ว พี่พี่แมนเดินสวนกันชั่ววิบ เหมือนพี่แมนเดินสวนกับผมอะ
อ่าอ่า
แล้วพี่แมนหันมองผมแล้วผมหายปุ๊บผมหายได้ยังไง
อืมเข้าใจ
อ่าพอหันหายปุ๊บได้เดินสวนอย่างเงี้ยปุ๊บเฮ้ยสวยเว้ย ก็บอกบอกกันตลกไงนะก็ตั้งเห็นคนฉวยบ้างไม่ฉวยบ้างผู้หญิงเดินสวนก็ต้องมองปุ๊บแต่เขาทำไมไม่มองหน้าผมเพราะว่าผมเป็นศิลปิน อย่างน้อยเดินสวนตลกหรือว่าจำได้ไม่ได้ไม่รู้เนี่ยต้องต้องคุ้นๆว่าวันนี้เต่าเชิญยิ้มมาโชว์ที่โรงแรมนี้นะอะไรเงี้ย
ใช่
หรือเขาจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพอเดินสวนก็ปุ๊บผมก็หัน ผมงงตัวเดินสวนเนี่ย เตอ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 ประมาณนี้นะพี่ดูดีๆนะพี่แมนเตอเตอเตอหันปุ๊บ
ฮะ
ไม่มีครับ พี่แมนนึกภาพออกว่าไม่มีครับ
อืม
หันไปปุ๊บ โอ้โหขนลุกเลยผมเดินสวนใครวะเนี่ย พอเสร็จร้อยปุ๊บ ผมก็วิ่ง ปุ๊บไปที่ห้องผม เคาะประตูเรียกเพราะแฟนอยู่ข้างในเนี่ย เอาเคาะ อยู่รอสักพัก แฟนก็ไม่เปิดอีก เอ้าอะไรวะเนี่ย เข้าเข้าชั้นผิดเปล่าวะก็ผมอยู่ชั้นสอง
อ่า
ผมก็วิ่งไปแต่ไม่ได้วิ่งตื่นเต้นไม่ได้กลัวผีอะไรนะคือ ใช้จ้ำอะ ไปถึงมองตรงบันได แล้วก็มองมาผู้หญิงหายไปได้ไงวะตะกี้เราสวนผู้หญิงตรงนู้น
อืม
ถ้าผู้หญิงลงบันได มันลงได้ไวมากนะคือหูไกลอะสมมุติจากนี่ผมใช้คำว่ากี่เมตรจากนี่ถึงประตูกี่เมตรครับเนี่ยเนี่ยประตูเนี้ยผมเรียกไม่ถูกกี่เมตรประมาณ
ประมาณสี่เมตร
สี่เมตรอะเดินสวนกัน สวนเงี้ยปุ๊บแล้วหันไปไม่เจอสี่เมตรผู้หญิงวิ่งไปแล้วลงบันไดมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้
ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ไม่ไม่มีเหตุอะไรที่จะวิ่งเลย
ปุ๊บแล้วผมหน้าเหลอแล้วตอนนี้ผมหน้าเหลอเคาะประตูเมียก็ไม่เปิด
อืม
พอเสร็จแล้วผมเดินไม่ใช่เดินสโลว์แล้วตอนนี้ เดินจ้ำเลยหน้าเหลอเลยผมก็เดินมองหน้ามองหลังผวาขนลุกทั้งตัวไปหมดเลยนะ
เดินจำ อ่าวิววิว
เดินไปด้วย เดินไปด้วยคิดไปด้วย
อ่า
เออหรือคน ระหว่างเดินสวนไปแล้วเขาเข้าห้องเลยมันเป็นห้องอยู่ตรงนั้นพอดี
อ่า
แต่พี่แมนคนเข้าห้องปุ๊บมีเสียงปิดประตูไหม
ถูก ต้องมี
ผมก็ยืนคิด
อย่า
เข้าห้อง
อะไรจะอะไรจะลื่นขนาดนั้นใช่ไหมครับปุ๊บเลี้ยวปุ๊บเข้า
อ้าวเดินสวนปุ๊บเข้าห้องแล้วต้องมีเสียงแก๊กแหมเราไม่ใช่หูเหอไม่ใช่คนแก่อะไรเงี้ย
อ่า บ้าง
ก็คิดไปเยอะเคาะประตูเรียกเมียแล้วยืนตอนนี้มองเลิกลากเลิกลากเลย
อืม
เคาะ
อ่าอ่า
อ้าวไม่เปิดยังไงกันผมตะโกนเรียกอ้อย อ้อยเรียกดังลั่นเลยไม่กลัวอะไรแล้วไม่กลัวคนว่าอะไรผมเมียผมชื่ออ้อยอย่าบอกใครนะผมมีเมียแล้ว
เออ <laughs>
<laughs> แต่น่ากลัวหน่อยไม่น่ากลัว
เอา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 เสียงเอาเสียงเป็นเพื่อนด้วย
อ้าวตะโกน
เออ อ่า
ปุ๊บสักพักเขาเปิดมา พอเปิดมาแล้วหน้าเขาหน้าเขาซิดๆเงี้ยเอ้าอ้อย เป็นไรอ่ะ แล้วน้องสาวผมชื่อแต๋วอยู่ด้วยเฮียบอกเอาทำไมไม่เปิดตะกี้มาเคาะประตูไม่เปิดอ่ะ แล้วก็บอกมาคุยในห้องเอาแล้วมาคุยในห้องต้องมีอะไรอย่างแล้วอุ้ยขนลุกเลย มาคุยในห้องมีอะไรอย่างแล้วพอปิดประตูปึ้ง เข้าไปในห้องเอาทำไมไม่เปิดตะกี้นี่เคาะประตู พี่เต่าเปิดไปแล้วไม่เจอใคร อืม ไม่เจอได้ไงก็พี่เคาะประตูอยู่แล้วไม่เจอใครได้ไงก็เปิดประตูเขาไม่มองเงี้ยผมไม่เห็นใครเลย นึกออกเนี่ยพี่
อ่านึกออก
เออพอเสร็จแล้ว ไม่เจอใครเหรอมันเป็นไปได้ยังไงผมก็บอกอ๋อ พอเคาะประตูเสร็จแล้วก็เห็นไม่เปิดนึกก็ไม่มีใครอยู่ในห้องหรือไปห้องอื่นพี่ก็เดินลงไปเพราะมันเห็นผู้หญิงคนเดินสวนพี่
อืม
แล้วพี่ก็ลงไปบันไดสงสัยไม่เห็นตอนนั้น
อืมเป็นไปได้อืม
ก็นั่นแหละหลังจากนั้นพี่เต่ามาเคาะใครจะกล้าเปิดนะมองไอ้ไอ้ตาไอ้ตามตามตาเลย
ตาแมว
ตาแมวอะ
ครับ
ไม่เห็นใครอะเขาจะกล้าเปิดได้เสียงเคาะแต่ไม่เห็นใครอะ
อืม
อ๋อช่วงนั้นผมเดินไปแล้ว
อืม
อืมพอเสร็จว่า
เป็นไปได้
ปุ๊บก็มานั่งคุยกัน นั่งคุยกันเฮ้ยตะกี้พี่เดินสวนอย่างนี้ มันยังไงก็เฮ้ยมันจริงเหรอแล้วได้กลิ่นธูปอะไรไหม บอกได้กลิ่นตั้งแต่ขึ้นมาแล้วแต่ตอนนี้ไม่มีกลิ่นนะพอเสร็จร้อย ก็ไม่คิดอะไร อ่าก็ผ่านไปดูหนังดูอะไรดูละครฆ่าเวลาเพื่อจะถึงเวลาเล่น อาบน้ำปุ๊บ แต่งตัวกำลังลงไปแต่งชุดไม่ได้ลงชุดลิเกแต่งตัวธรรมดาเขาเรียกแต่งเขาเรียกเล่นลอยภาษาตลกคนนี้แต่งนี้เขาเรียกเล่นลอย
ฮะ
ก็เดินเดินเดินไป ระหว่างเดินไปปุ๊บก็จะลงบันได ผมมีความรู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นอยู่ข้างหลังผม นึกออกใช่ไหม
นึกออก
ปุ๊บมันเหมือนมีเงาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ปุ๊บหันไปมองเอ้าก็ไม่มีใครแมวมันพุทโธผมพุทโธแล้วพุทโธในใจพุทโธเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเลยพุทโธแล้วก็
นะฮะ
ท่องคาถาหลวงปู่ทวดอ่าท่องคาถาหลวงปู่คาถาท่านสั้นไงท่องท่องท่องเราก็เดินปุ๊บพอถึงกำลังจะเดินลงบันได แล้วผมก็ก้าวลงไปก็มองไม่มีใครไม่เป็นไรกลิ่นธูปมาข้างหน้าเลย หึ่มเลยกลิ่นธูปอยู่แถบนี้เลยแล้วก็บอกถามเมียบอกอ้อย ได้กลิ่นธูปไหมได้ได้กลิ่นพูดทำไมอ่ะ ได้กลิ่นธูปไหมเนี่ยแล้วน้องก็บอกได้กินแล้วผมขึ้นมาผมไม่ใช่ลองของนะ
อืม อืม
ผมก้าวขึ้นบันไดขึ้นมามองอีก ปุ๊บปุ๊บไม่มีแล้วห้องขวามือ ด่าเอายังไงดีเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวเดี๋ยวตุ๊ดตุ๊ด ห้องห้องผมอยู่ซ้าย เดินตรงลงนี่ขวา คือลงบันไดฮะ
อืม
ห้องถัดไปอย่างเนี้ยห้องเนี้ย มีนั่นแปะเต็มเลย เขาเรียกเป็น เป็นทองทองอะทองเปลวแตะ
อ๋อทองคำเปลวแปะเอาไว้
อ่าแล้วก็มีรอยเจิมเลยเต็มเลย มีผมก็ เอ๊ะขึ้นมาตะกี้เรามองห้องนี้ป่ะไม่ได้มองเนาะเฮ้ยกลิ่นธูปมาจากห้องนี้ป่ะ
อ่า อ่า
กลิ่นธูปมาจากห้องนี้
อ่าฮะ
เราก็อืม ไม่น่าเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราคิดว่าเราลูกเราถือพระพุทธธรรมพระสงฆ์อยู่แล้วลูกพ่อแก่เราคิดเงี้ยคุ้มครองไม่คิดอะไรก็เดินลงไปพูดมากเดี๋ยวเมียกลัว
อ่า
<laughs> ผมก็กลัวด้วยก็เล่นตลกปกติก็เล่าทีมงานฟังอย่างนี้เขาขึ้นไปดูกันก็ไม่มีกลิ่นธูปไม่มีอะไรเลย มันเล่นสองรอบก็ขึ้นมาดูกันปุ๊บไอ้รอบสองอะผมไม่อยู่บนโรงแรมแล้วผมอยู่แถวหน้าคาเฟ่เพราะมันเสียงดังเนี่ยนักร้องร้องดูนักร้องเต้นบ้าง สนุกกว่า พอรอบสองขึ้นไปก็ไม่มีอะไรเก็บเสื้อผ้า บอกทีมงานมาเป็นเพื่อนกันเยอะๆเลยนะ กลัวเราบอกตรงกลัวมาช่วยอยู่ในห้องกลัวเดินขึ้นเดินลงก็ไม่มีกลิ่นธูปไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย
อืม
ผมไม่ยอมครับหนังเรื่องนี้ไม่จบด้วยผมก็เลยไปถามเจ้าของร้าน เจ้าของโรงแรม มันผมงงอยู่นิดนึงรับตังค์เรียบร้อยแล้วนะจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วแต่ก็ถามบอกที่นี่มีคนเป็นอะไรไหม
อ่า
อ่าเสียชีวิตห้ามพูดนะอ่าออกอย่างนี้ห้ามพูดอ่ะคนเอ้ยพูดได้เหรอตายคำว่าตายได้เนาะ
อืม อืมตุย
เกิดแก่เจ็บตายอ่าอาจจะตุ้ยมีคนตุ้ยไหมที่นี่อะไรเงี้ย
อ่า
พอเสร็จร้อยเขาบอกมีครับผม เออเขาเป็นอะไรอ่ะผูกปุ๊บ
อืม
ผูกตุ้ยตายอยู่ในห้องเราก็บอกเหรอ
อืม
ผมนึกใจอย่าชั้นสองนะอย่าชั้นสองอย่าห้องนี้นะห้องที่แปะพระนะไอ้แปะพระนะแปะอะไรนะ
อ่ารุนแล้วอ่า
เออบอกอย่าอย่าชั้นสองนะแล้วชั้นไหนครับชั้นสอง
อ่า
<laughs> เราเรื่องไงกู
อืมอืมอืม
อ่าผู้หญิงผู้ชายครับผู้หญิงโอ้โหมันเป๊ะหมดเลยอะ
แล้วทำไมเขากล้าบอกพี่อ่ะ
อ้าวคือจังหวะเราเจอได้ไงเขาบอกมีคนพักเยอะไม่มีใครได้กินอย่างผมผมงงโอ้ยขยี้หัวตัวเองนี่หว่ายี่จากการนะกา
ถ้าเป็นผมสมมุตินะสมมุติว่าถ้าเป็นผมผมเป็นเอ่อเอ่อบริกรในโรงแรมเนี่ย
อ่า ฮะ ครับ
แล้วแล้วพี่เป็นคนมีชื่อเสียง
ครับ
พี่มาถามอย่างเงี้ยเป็นผมผมก็ไม่กล้าบอกนะ
ไม่กล้าบอกเนาะ
เออแล้วพี่คิดว่าทำไมเขาถึงกล้าบอก
แล้วก็ผมก็ไม่กล้าพูดว่าโรงแรมอะไรออกสื่อไงมันไม่งั้นเดี๋ยวเสียชื่อเขา
เออแล้วพี่ไปพูดยังไงเขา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 ถึงยอมบอกพี่อ่ะ
ไม่หรอกเขาเหมือน เราไม่กลัวหรือเปล่าแต่เสียงคำพูดผมไม่ได้กลัวนะก็ทุกคนรอลุ้นฟังอ๋อเหรอ แล้วก็ชั้นอะไรครับชั้นสองฮานาก้าเลยผมบอกฮานาก้าเหรอแล้วคุณเต่าเจอไงสวนอย่างนี้ แต่ไม่มีใครเจอ แต่ก็มีบางคนเจอถึงถึงขนาดจริงๆห้องนี้เขาเปิดให้คนนอน บางทีนอนไม่ได้
อืม
อยู่ๆมีเสียงมาเคาะประตูอยู่ๆมี หลับๆมีคนดึงขาอะไรเขาก็เลยปิดเลยนะห้องนั้นอะ
อืม อืม
ที่มีแปะนี่แหละปิดเลยปิดไม่ให้ใครเข้าออกเลย
อืม ขอนิดนึง
จ้ะ
ตอนที่พี่ขึ้นมานะครั้งแรกที่อ่าปะทะกลิ่นจมูกพี่ปะทะกับกลิ่นธูปเนี่ย
อ่า
มี
จุดธูปครับ
มีมีคนอื่นได้กลิ่นเหมือนพี่ไหม
อ่ากลิ่นธูปไม่ไม่ผมไม่ได้บอกใคร
เพราะพี่บอกว่ามาขึ้นไป ไม่ขึ้นไปคนต้องหลายคนเนี่ย
อ่าขึ้นเพิ่งผมห้องผมที่มีเมียและน้องสาวอ่าแบบหัวหน้าต้องดูห้องดีหน่อย
อ่าอ่า อ่า
เพราะชั้นเนี้ยห้องจะโอเคนะ
อ่าครับ
พอเดินเข้าไปได้กลิ่นอย่างที่บอกไม่ได้บอกใครก็ได้กลิ่นผมก็บอกว่า ชาวบ้านจุด มันมีครับ
ไม่คนอื่นได้กลิ่นไหมที่ตามขึ้นไปไม่ถามเลย
ผมไม่ได้ถามเพราะยังไม่เจอผู้หญิงไงผมยังไม่ได้ถามว่าคนอื่นได้กลิ่นไหม
อ๋อ
แต่มาถามตอนลงตอนหลังที่บอกว่าจะลงบันไดแล้วผมหันมองไม่ยอมบอกได้กลิ่นไหมบอกได้กลิ่นเมียผมก็บอกได้กลิ่นน้องสาวบอกได้กลิ่นผมเอาแล้วไงแล้วผมไม่ได้ที่บอกพี่ขึ้นไปดูเลยแล้วเห็นห้องนี้แปะ
อืม ขออีกนิดนึง
ได้จ้ะ
ก่อนจบ เขาแต่งตัวยังไงตอนที่พี่เห็นเขาเนี่ย
คิดว่าเสื้อสี
โฟกัสโฟกัสพี่โฟกัสเสื้อไหมเสื้อผ้า
นะฮะ เสื้อเสื้อแขนยาวปกติ เสื้อแขนยาวเหมือนชุดนอน
อ่า
เหมือนคนพักโรงแรมมานอน
อ่าฮะ
แล้วผู้หญิงก็มาเดินสวนกันไม่ใช่เขาก้มหน้าแบบน่ากลัว
อ่า
เขาเดินสวนกันปกติแล้วเราเป็นผู้ชายเราจะไปมองแบบสเวอร์เลยมันก็เป็นไปไม่ได้ที่แบบสวยจังเราลูกเมียมาเปรียบเทียบอ่ะ
อ่า อืม อืม
ก็เดินสวนแล้วปุ๊บอ่ะผู้หญิงเดินสวนแล้วก็ ผู้หญิงเอ๊ะทำไมไม่มองไม่มองหน้าเรารู้วะ
อืม
ใช้คำไม่ไม่มองหน้ากูเลยวะ
อ่ามีข้อสะกิด
อ่ามันสะกิดใจอะเราก็เต่าเชิญยิ้มจะมาโชว์ที่เนี่ยไม่ใช่แบบเฮ้ยเราหล่อต้องมองไม่ใช่อย่างนั้นผมก็
มีข้อสะกิดใจ อ่า
ทำไมไม่มองวะ
อ่า
อ้าวหายไปไหนวะ
เร็วมาก
แต่หายไปไหนเนี่ยผมปึ๊กในสมองเลย
ขึ้นมา อ่า
หายไปไหนบันไดอยู่นู่น
อ่า
แล้วก็อยู่ตรงนี้
ประเมินเลยประประมวลเลยอ่า
ประเมินมั่วไปหมดเลยผมก็เข้าห้องเข้าห้องทำไมไม่ได้ยินเสียงแกรกสักหน่อยประตู
อืม
หรือผู้ชายเปิดแฟนเปิดรออยู่เข้าห้องให้ผู้ชายปิดจะมาค่อยๆแก๊กอย่างเงี้ยเป็นไม่ได้
อืม
เคาะ
ก็คือถ้าถ้าจากการที่ประเมินในช่วง
ครับ จ้าจ้า
วินาทีนั้นน่ะความรู้สึกคือมันเป็นเป็นอย่างอื่นไม่ได้
หลอนแล้วผมหลอนเลยหลอนแต่ไม่รู้นะผมไม่ได้ว่าโรงแรมนี่ผมว่าอาจจะไม่จริงหรอก
<laughs> อืม
อาจจะแบบ เขาเรียกอะไร อาจจะมีการจุดธูปจริงๆจากศาลข้างล่างที่พี่แมนบอกนะผมคิดนะ
อ๋ออ่า อ่า
แล้ววิญญาณมีจริงไหมไม่รู้นะถ้าผมไม่ได้ลบหลู่ผมอาจจะไม่ใช่ผมคิดไปเอง
อ่า อ่า
ถามผมเมาไหมผมปูนปูนอะไรไม่ให้หลอนไม่มีครับผมก็มีเสพอย่างเดียวก็คือเหล้ากับบุหรี่แค่นั้นเองอ่าเหล้าไม่มีกลัวนะ
อ่า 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 พอประมาณ
แต่ตอนไปทำงานไปถึงไม่ไม่ดื่มผมจะไม่ดื่มจะดื่มอ่ะตอนทำงานไม่ด้วยเรื่องตลกอ่าแล้วก็
อืม อืม
เลิกกับเมื่อก่อนกฎหมายยังไม่แรงเมาแล้วขับครับ
พี่เต่า น่าเสียดายเลยนะครับพอดีมันมีเรื่องที่ผมอยากจะซักถามเยอะเลยตรงกับเรื่องนี้แต่ว่าบังเอิญว่าเวลา
จ้ะ ได้ครับ ได้ครับ เหรอ
นะครับ หมดลงแล้วนะครับ
เราโอ้โหเสียดายโอ้โหไม่งั้นเราห้าชั่วโมงเรื่องนี้เพราะว่าผมต้องขับรถใส่เกียร์อะไรมั่งอันนี้เรื่องจริงนะแต่ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่นะอ่าครับผมเป็นการเล่าสู่กันฟังจ้ะ
<laughs> เออ อ่าอ่า อ่าอ่า อ้าว เอาไปอ่านว่าคนคนไม่คนอื่นไม่เชื่อหรือไม่ไม่เป็นไรแต่ผมมาเชื่อว่าผมเคยเจอในลักษณะนี้มา
โอ้ขอบคุณมาก จ้าขนลุกจริงขนลุกจริง
ครับครับแล้วขอขอบคุณมากนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์ตรงนะครับ
ครับผม ครับ ครับคุณครับ
สนุกมากเลยนะครับ
จ้า
สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีแค่เท่าที่คุณเห็นครับพบกับเราใหม่ได้ในคืนต่อไปนะครับกับผมหมอแมนธวัชชัยธีรบัญชาสกุลและคืนเล่าผีครับ
นะฮะ จ้า ครับสวัสดีครับ
บางครั้งความโชคดีของเราอาจไม่ได้มาในรูปของลาภยศหรือสิ่งที่จับต้องได้ แต่มาในรูปของแรงบันดาลใจที่เกิดจากการได้เห็นได้สัมผัสหรือได้รับรู้เรื่องราวลี้ลับที่ไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสได้พบเจอ นั่นไม่ใช่เรื่องน่ากลัวแต่คือโอกาสอันล้ำค่าเพราะเรื่องเหล่านี้ล้วนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ บางสิ่งที่เตือนให้เราระวังกรรมและระวังการกระทำของตนเองเพราะสิ่งที่ทำวันนี้จะย้อนกลับมาในวันหนึ่งเสมอดังนั้นรู้ตัวหรือยังว่าคุณกำลังโชคดีที่ได้รู้ได้เห็นและได้เรียนรู้ก่อนที่จะสายเกินไป และอย่าลืมว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีแค่ที่คุณเห็น
สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น